มันต้องมาใกล้ๆอย่างงี้ปะ
เธออยากอยู่อย่างนี้เรื่อยไปอีกแล้ว
อ่ะ คิดว่าน่าจะรู้ไซส์กันแล้วแหละ แต่อยากรู้นะว่าจริงๆแล้วถ้าว่ายน้ำแล้วไหล่ใหญ่ใช่ไหม
อืม แล้วไง อะไร
เราเล่นกีตาร์เนี่ยมือได้ไหม
นิ้วไม่ใช่มือ
ฮะ
นิ้วไม่ใช่มือ
ตรงนี้มือค่ะ
ตรงนี้ไม่ด้าน
ทุกคน น่ารักไหม มือฮะมือเหมือนเหรอไม่เหมือน
มือเหมือนกันใช่ไหม
อ่ะลองภาพใหม่ดิ
อะไรท่าทำไม
เหมือน อ่ะหมุนอ่ะหมุน หมุน เหมือน
เนาะ
เหมือน
มือเหมือนกันเลย
เหมือนมือเด็กเลย
นี่มือเด็กครับ
มือเด็ก
ก็เขาเด็กกว่าเธอไงอยู่แล้วไง
ใช่เป็นปกติ
อยู่แล้วแต่แค่หน้าไม่เด็กกว่า
หน้าผมเด็กกว่าครับ
เด็กอายุมากเลย
ครบยังครบยัง
มาดูนิ้วก่อนดูนิ้วให้ดูนิ้วดีกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่กีตาร์มันต้องใช้นิ้ว
อืม
แบบ อย่างเงี้ย
มือพริ้วอ่ะ
ไม่แต่ว่า
แต่จริงๆพวกก็เล่นไปงั้นแหละจริงๆถ้าซื้อเสื้อผ้าก็ไม่ต้องวัดนิ้วหรอกแค่อยากแซวเฉย
เอาเป็นว่ามือผมก็ด้านครับ พอเล่นกีตาร์ ไหล่ก็กว้างครับเพราะว่ายน้ำ
ๆเพราะว่ายน้ำ